ยามเย็นครับยามเย็น
ยามเย็นเดินเล่นคลายเส้นขับน้ำให้กินจะเป็นตัว ตัวมีสายตา เพียงน้ำยาธรรมะเข้า จะให้เห็นตัวมันเนี่ย แม่น้ำใสเห็นไหม แม่เคยถ่ายไว้แล้วเนี่ย
มันต้องแบบลงไปอีกแบบใกล้ๆมั้ง
เนี่ยเห็นยัง เห็นไหม
อืมพอเห็น
อ่า ถ้าถ้าถ้ามันตีฟองแล้วมันจะมองไม่เห็น
อ่ะ
เยอะไหม เยอะไหม
เยอะอยู่
นะ ชิวชิว เห็นไหม เต็มเลยเห็นไหมเนี่ยมันมาเห็นไหม
อืม
เออ
บรรยากาศริมน้ำ
เนี่ยมาเป็นเส้นเป็นสายเลยนะ เอากินซะลูกอ่ะ กินหมดถุงนี่แหละอ่ะ โอ้อ้าวทำทานอาหารให้ปลา อ่ะกินข้าวอ่ะกิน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 จะหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วเด้อ <coughs> โอ้เงียบ เนี่ยดูสิเห็น
ปลาในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ยหางแดงๆเนี่ย
ปลาตะเพียนหางแดง ปลา ปลาสังกวาด แล้วก็ปลาอะไรไม่รู้ตัวยาวๆเนี่ย
แล้วแล้วปลาสีเผือกๆอ่ะ
ตะเพียนขาว
มีอยู่ตัวเดียวนะ
มันมีอีกนะ ไอ้สังกวาดทำไมไม่ค่อยเห็นวะ เนี่ยดูดิโดนส่วนมากจะมีเป็นตะเพียนหางแดงเยอะเห็นไหม น่ะ โอ้มันจะว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมได้กินน้อยจังวะ ใช่ไหม
อืม
ว่ายรุ่มเรียบรุ่มเรียบรุ่มเรียบนั่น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  นั่นน่ะสังกวาดสังกวาด อ่ะ สังกวาดมันจะคล้ายไอ้ตัวขาวๆยาวๆนี่แหละ อืมอืม ดูดิโอ้โห เอาแหเหวี่ยงไปมันจะวิ่งเลย อืมโอ้ไปตบแตบตบแตบ
มีมีทั้งนกทั้ง
ไอ้ห่า
ปลา
อืม อืมตีน้ำจับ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 มึงตีมึงไม่ต้องกลัวหรอกตีมันไม่ออกมาหรอกมันก็เข้า มุ่นเข้าน่ะ อือหือเยอะนะนี่เนาะเป็นร้อยไหมพี่ดน
น้องบอกเป็นร้อยอ่ะ
อืม อันนี้เสามันเหมือนจะเอียงเนาะ เขาเขาเขาปักอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ยุบลงไปแล้วพังตรงนั้น
ไปไปยัง
ไป ไป